พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก วันนี้พระศาสนาจักรฉลองพระนางมารีเสด็จเยี่ยมเยียน ในจดหมายถึงชาวโรมกล่าวถึงความรักต้องเต็มเปี่ยมด้วยความซื่อสัตย์จริงใจ ไม่หลอกลวงหรือไม่ได้หมายความตามที่พูดคริสตชนต้องตระหนักและวางทุกอย่างไว้ในพระสถานของพระเจ้า เราต้องต่อสู้กับความชั่วโดยยึดมั่นสิ่งที่ดี เราต้องยินดีในเรื่องความเมตตาและสิ่งที่เป็นประโยชน์ เพราะเรามีหน้าที่ต้องทำดีต่อกัน ยินดีกับผู้ที่ได้ดีและยกย่องผู้อื่นเสมอ การทำเหล่านี้เป็นการสะท้อนถึงการรักพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ การฝึกฝนให้มีความคิดเช่นนี้เป็นการทำให้มีจิตใจสูงขึ้น ซึ่งการจะรับใช้พระเจ้านั้นจำเป็นต้องมีจิตใจเช่นนี้ เพราะเราต้องอาศัยพระจิตเจ้าทรงนำ และการอยู่กับพระเจ้าต้องไม่เพียงแต่เรื่องการรับใช้ แต่เรายังต้องมีเวลานั่งเงียบๆกับพระองค์ เพื่อเราจะได้มีความชื่นชมดีและมีความหวัง แม้ในเวลาที่มีความทุกข์ยากได้ เราจะสามารถภาคเพียรให้ผ่านพ้นไปได้อาศัยการภาวนาคริสตชนไม่ควรมีท่าทีโกรธเคืองต่อศัตรู ไม่สาปแช่ง แต่ต้องรักและอวยพรอาศัยการภาวนาให้ ซึ่งไม่ใช่ทำแบบหลอกๆ แต่เราต้องพร้อมยินดีกับผู้อื่นที่ทำดี หรือมีสิ่งที่น่ายินดี เราต้องพร้อมต้อนรับผู้คนหลากหลายคริสตชนที่แท้จริงย่อมร่วมทุกข์ร่วมสุข ร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้ มีความเป็นหนึ่งเดียวกันในสถานการณ์ต่างๆ เราต้องมองให้เห็นถึงแก่นของเรื่องต่างๆที่โลกมักโจษกัน เพื่อจะได้รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่มีค่าอะไร แต่เราต้องเปลี่ยนแปลงให้มีคุณค่าและศักดิ์ศรีด้วยความศักดิ์สิทธิ์ โดยทำสิ่งทั้งหลายด้วยความถ่อมตน เพราะเราไม่สามารถอยู่ในใจของผู้ใดเลย ถ้าเราเป็นคนอวดตัว อย่ามัวหลงคิดว่าตนฉลาดเหนือใคร เพราะในสายพระเนตรของพระเจ้า ไม่มีใครที่ต่ำต้อยกว่าใครเลย วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เรามีใจสุภาพถ่อมตน พร้อมที่จะรักและรับใช้พระเจ้าและทุกคน
ทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารักถึงแล้วนั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี
ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด